สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับผมอูนำไชยจะพาพ่อพี่น้อง มาตามหาแนวทางตัวเลขมันหมานำกันนะครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันเนาะครับก็สู้ๆกันไปต่องวดนะครับผมอูนำไชยก็ตามต่องวดให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเด้อครับผม ก็ เป็นแนวทางตัวเลขครับผมมื้อนี้ก็เป็นพ่อฝันแม่นเนาะครับผม ร้อยเอ็ดเนาะครับนี่แหละครับเพิ่นก็ฝันอีกแล้วเนาะครับผม ที่จะมาในรูปแบบอีกใดก็รอเบิ่งรอรับชมนำกันเด้อครับผม ก็ รอติดตามผลงานอูนำไชยไปเรื่อยๆเนาะครับก็ติดผมนี่เด้อครับผม หยิบ พัฒนาให้พ่อ แม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกผู้ทุกคนนะครับผม ให้ ดูว่าการพยายามอูนำไชยเนาะครับผมนี่แหละครับ เอามื้อนี้ก็ มาตามต่อพ่อฝันแม่นเนาะครับผมก็ ขอบคุณพ่อฝันแม่นนะครับผมที่กรุณาเมตตาให้แนวทางอูนำไชยเนาะครับ ได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับชมรับฟังนำกันครับผมก็ ขอบคุณ FC ทุกคนเด้อครับผมที่ยังมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์บอกอูนำไชยอยู่เด้อครับผมอูนำไชยก็ขอบคุณทุกคนครับผมที่รักฮักอูนำไชยเนาะครับผม เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับอูนำไชยจะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปตามเลขแนวทาง ร่ำรวยนำกันเนาะครับผมของพ่อฝันแม่นเนาะครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ พ่อครับอูนำไชยสวัสดีครับ
สวัสดีครับกินข้าวไหมครับ
ครับ กินแล้วครับพ่อพ่อกินกับหยังล่ะครับมื้อนี้
อันซื้อแกงไก่มาครับ
โอ้ได้กินแกงไก่แต่แซ่บเลยพ่อ
ครับผมครับ
<laughs> เฮ็ดงานบ่ครับพ่อมื้อนี้ครับ
มื้อนี้เฮ็ดงานอยู่ครับผม พักเที่ยงครับ
โอ้ พักเที่ยงพักจักชั่วโมงล่ะครับพ่อ
ชั่วโมงหนึ่งครับ
โอ้ไคอยู่เนาะพ่อมีเวลา
<laughs>
งานหนักบ่ล่ะครับพ่อ
มันก็มีหนักแน่เบาแน่ครับผมเป็นช่วงของมันจังซี่นะ
ครับดูแลสุขภาพแหน่เด้อครับพ่อ
มันบ่ ครับผม
ครับ คือจะหนาวเนาะพ่อทางพู้นเนาะ
มันหนาวยามมื้อคืนกับยามมื้อเช้าครับ
โอ้ <laughs>
กลางเว็นสิร้อนสุดๆเลยครับกลางเว็น
กลางวันสิร้อนเนาะครับพ่อ
ครับแม่นครับ
เอ้า ก็มาตามพ่อฝันแม่นเนาะครับผมมื้อนี้
ครับ
พ่อฝันอีกแล้วบ่ครับพ่อ
ครับผม งวดที่แล้ว ฝันมื้อวานนี่ครับ
โอ้ฝันมื้อวาน
ฝัน ครับฝันว่าจับเต่าขึ้นมาตัวใหญ่หนึ่ง
<laughs> ตัวบักใหญ่ จับเต่าครับผม
ครับ สองมือเด้จับขึ้นมาสองมือ ก้มเบิ่งข้างล่าง
โอ้
มันมีตัวน้อยอีกสองตัว
โอ้มีตัวน้อยอีกสองตัวครับผม
แม่น
จับเต่า
ปัดไปเบิ่งทำนายฝัน มันเป็น43 45
มันเป็นสี่ ครับผม
0 5 4แล้วก็กลับ34กับ58 7 4 5 4 6 5
โอ้อันนี้
แต่ว่าที่มันตรงกันก็คือ54
ครับผม54
ที่ผมฝันงวดแรกแม่น54 45นั่นล่ะ
ที่มันตรงกัน
ฝันเมื่อวานนี่
ครับผม
เขาเจ้าจุดธูปเสี่ยงทายอยู่หน้าบ้านหน้าโรงงานนี่แหละ
ครับพ่อ
มันก็เป็นไอ้434ผมคิดเอ้า
434
มันก็ตรงทางแท้ผมว่าในใจนะ
434กับ45เนาะพ่อ
แม่นครับ
พ่อให้สองเม็ดเลยแม่นบ่พ่อ
ครับผมให้2 เม็ดเลยครับ
มีแค่สองคู่นี่เนาะพ่องวดนี้
ครับสองคู่ครับปันที่นี่เขาเจ้าที่ให้
โอ้
ที่ว่า ถามหมู่ในโรงงานนะเขาเจ้าว่า39นี่คือตัวกันนะครับ 39บนล่าง
ครับอ๋อครับพ่อ กัน39ครับผม
ครับผมกลับหัวเด้อครับ
กลับด้วยเนาะพ่อ
ครับผมกลับหัวเป็น6นำเด้อครับ
สองคู่กับรวมกับตัวกันกับบนล่างเบิดเนาะพ่อ
ครับแม่นครับ
โอ้มันหมานเด้อครับผมเลขความฝันพ่อฝันแม่นเนาะครับ
ครับผม ครับ
โอ้ตามต่องวดครับ มั่นใจบ่พ่องวดนี้ครับฝันย้ำๆแบบนี้
ครับผม ก็ มั่นใจกันนะครับ
<laughs> พ่อเน้นตัวใดครับพ่อ
เน้นก็คือ43กับ45 ตัวรองก็คือ39ครับผม
ครับพ่อ โอ้เน้น43กับ45เล่นบ่พ่อ
ครับ คัน
จะ
ไผบ่มักก็จับศูนย์ใส่แหน่ก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับ
อ๋อไผมัก
แต่บ่มักหาก็เอาศูนย์ใส่จังซี่นะครับ
ครับผม
ข้างเทิง เป็นไงครับตากับยายสำบายดี
สำบายดีครับพ่อ <laughs> โอ้ ตากับยายก็อยู่เทิงเรือนบนเรือนเทิงพู้นน่ะครับผม
อ๋อ
ครับมื้อเช้าอูนำชัยมาแต่ขนไม้แหมครับพ่อเลยมาตามคลิปแนวทางช้าแหน่ครับ
ครับผม ครับครับ
<laughs> ขนฟืนมาไว้ท่า ดังยามมื้อแลงครับมันหนาวครับ
แม่นครับครับรักษาสุขภาพนำเด้อครับ
<laughs> ครับพ่อขอบคุณครับ โอ้ มันหมานเนาะพ่องวดนี้คือสิปังๆ
ครับมันบานครับอ้าวอูน้ำใช่ฟันออกไปครับเนี่ย
ทันได้ฝันอยู่พ่อมันหนาวครับ <laughs> <laughs>
หนาวครับขึ้นกันหนาว
โอ้เมื่อคืนก็หนาวหนาวหนาวโดนเนาะพ่อปีนี้เนาะครับ
ครับมันสิหนาวโดนนะครับ
เข้าไว
กรมอุตุว่าสิหนาวฮอด
ครับ
กลางเดือนกุมภานะครับ
ป๊าด
ผมเบิ่งพยากรณ์อากาศเลยครับ
ผมว่าจะบ่ฮอดอั่นมีนาพู้นบ่พ่อ <laughs> จั่งเซา
ครับเป็นอยู่ราวๆนั่นนะครับผม
<laughs> ครับ กลับบ้านบ่พ่อสงกรานต์นี้ครับ
ครับ ว่าสิไปบ้าน แฟนนะครับอยู่ปราจีนนี่ครับผม
ลางเที่ยกลับบ้านฝันแม่นกว่าเก่าเนาะพ่อ
ครับ
<laughs> เอา
เลขธูปไอ้ไข่ผมก็จุดได้ตัวนี้เด้
เลขธูปไข่ก็จุดได้
ที่
ตัวนี้แม่นบ่พ่อ
405
405เนาะพ่อ
แม่นครับมันตรงกันไหม
เอานำบ่พ่อ
เอานำก็ได้ครับผมเอานำก็ได้
เลขธูปเนาะครับพ่อ
ครับเลขธูปไอ้ไข่ครับ
ครับผม เลขธูปไอ้ไข่ครับ
ครับ
เอาพ่อก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะครับพ่อ
ครับ
ครับอูนำชัยก็อวยพรให้พ่อเด้อครับผมอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับมั่นหมานครับพ่อ
ครับผม ครับ ครับ ครับผมเช่นกันเด้อคุณนำชัยครับ
ครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาครับอูนำชัยก็ได้ตาม พ่อฝันแม่นให้พ่อแม่พี่น้องแล้วเด้อครับผม1 กุมภาพันธ์68ครับผมนี่แหละครับก็เป็นเลข แนวทางความฝันนะครับผมพิจารณาในการรับชมรับฟังของแนวทาง พ่อฝันแม่นเด้อครับผม งวดนี้เพิ่นก็ ฝันได้43 45เด้อครับผมตรงกับตอนให้ที่แรกเนาะครับ โตกันก็หมู่อยู่โรงงานเพิ่นก็ตีให้เนาะครับเป็น39เนาะเพิ่นก็กัน ก็เป็นบนล่างเด้อครับผม3คู่นี้เนาะครับกลับด้วยครับผม ส่วนบนอย่างเดียวก็เป็นเลขธูปไอ้ไข่ครับเพิ่นจุดได้ก็ โตเดียวกันเลยครับผมแค่เพิ่ม0เข้ามาครับ405เนาะครับนี่แหละครับพิจารณาในการรับชมรับฟัง คลิปแนวทางอูนำชัยเด้อครับผม เอาท้ายคลิปนี้ก็ขอบพระคุณพ่อฝันแม่นนะครับผมที่ให้แนวทางอูนำชัยครับ อวยพรให้ FC ทุกคนอยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม มั่นหมานรวยๆปังๆครับ สำหรับคลิปนี้ไปเจอกันคลิปหน้าเด้อครับผมสวัสดีครับ